นานมาแล้วสาวน้อยกับแม่ของเธอไปเก็บผลเบอร์รี่ให้พ่อ ผู้ทำงานอย่างหนัก แต่สิ่งที่ได้พบคือป่ามืดมิดหนาวเย็นเงียบสงัดและพุ่มไม้ว่างเปล่า แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะหาเบอร์รี่เด็กน้อยซุกซนปล่อยมือแม่และวิ่งหายลับเข้าไปในป่า เสียงแม่ร้องเรียกค่อยๆจางหายในขณะที่เด็กสาววิ่งต่อไปฝ่าเถาวัลย์ลากกิ่งไม้เข้าไปในป่าลึกเธอรู้สึกว่ามีสายตาเฝ้ามองและนึกถึงนิทานน่ากลัวที่แม่เคยเล่าให้ฟังแล้วคอก็เริ่มแห้งผาก จากนั้นค้างคาวจ่าฝูงก็โผล่มาและมันทักทายอย่างอบอุ่นและกัดปีกตัวเองเอาเลยหนูน้อยดับกระหายซะสิมันบอกเธอดื่มเลือดสีเข้มนั่นแล้วยิ้มอย่างมีความสุข ผ่านสุสาน เมฆพายุตั้งเค้าอากาศพลันหนาวจับใจสาวน้อยหนาวสั่นภายใต้เสื้อผ้าบางเบา และผู้ถักทอความมืดก็โผล่ออกมาดีดนิ้วแค่เพียงทีเดียวหมอกก็ถูกเปลี่ยนเป็นชุดที่สวยงาม เอาสิหนูน้อยทำตัวให้อุ่นเข้าไว้เขาเชื้อเชิญเธอมีเสื้อผ้าห่มร่างกายและยิ้มอย่างสุขใจ เดินทางผ่านผิวน้ำลึกแสนอันตรายหวังว่าจะเจอเรือที่จะพากลับบ้าน แต่ว่าความหิวโหยก็เล่นงานจนไร้เรี่ยวแรง แล้วราชาปลาก็โผล่มามอบครีบให้เธออันหนึ่ง เอาเลยหนูน้อยกินให้เต็มที่สาวน้อยกิน แล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขอีกครั้ง เดินทางไปต่อ และเข้าสู่ป่าอันมืดมิด แล้วม้าเหล็กก็โผล่มา บนหัวมีเฟืองสีทองอร่าม มันไม่พูดอะไรเลยเมื่อสาวน้อยเข้าไปใกล้แล้วหยิบสิ่งที่คิดว่าเป็นของขวัญ เจ้าม้าโกรธเกรี้ยวและเรียกอสูรตัวอื่นๆมา ความกลัวแผ่ไปทั่วดวงใจสาวน้อยลมพายุหมุนรอบตัวอสูรร้าย ทันใดนั้นแม่มดก็ปรากฏตัวดูมืดมนแต่สูงสัก